พระธรรมเทศนา โดยหลวงปู่จันทร์ศรี จันททีโป เรื่อง กุสลธัมมา อกุสลธัมมา พุทโธ แปลว่าอะไร พุทโธ ก็แปลว่า รู้ รู้จักบาป รู้จักบุญ รู้จักคุณ รู้จักโทษ รู้จักสาม รู้จักละความชั่ว รู้จักทำความดีให้เกิดมีขึ้น รู้จักชำระจิตใจ ให้บริสุทธิ์ผ่องใสสะอาด พุทโธก็แปลว่า รู้ รู้ว่าบาป รู้ว่าบาปไม่ดี เป็นทุกข์ คืออกุศลธรรมา เป็นฝ่ายบาป อกุศลธรรมา ก็ได้แก่ความโลภ ความโกรธ ความหลง อวิชชาตัณหาที่มันพาเราทุกข์ยาก นั่นตัวอกุศลธรรมา ส่วนกุศลธรรมา ก็ได้แก่สติปัญญานั่นแหละ มีศีล มีสมาธิ มีปัญญา มีทาน มีศีล มีภาวนา มีสติ มีปัญญา มีศรัทธา ความเชื่อความเลื่อมใส ในคุณพระรัตนตรัย ว่าพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ นี่แหละ เป็นของประเสริฐเลิศแท้ เป็นนิยานิกธรรมแท้ คือพระพุทธเจ้า เพิ่นสอนให้ละกิเลส แล้วให้ทำคุณงามความดี สร้างบุญสร้างกุศล คือให้ทาน รักษาศีล ภาวนา กำหนดอานาปานสติ ลมเข้าพุทโธ ลมออกพุทโธ ให้จิตตั้งมั่นแน่วแน่ ปล่อยวางซึ่งสัญญาอารมณ์ต่างๆภายนอก เรื่องดี เรื่องชั่ว เรื่องอดีต อนาคต เรื่องของตน และคนอื่น ละหมด ให้กำหนดรู้ปัจจุบัน ปัจจุบันคือลมนั่นน่ะ ตัวสติคือลมนี่น่ะ ลมคือตัวปัจจุบันธรรม ตัวธรรมน่ะก็คือลมนั่นแหละ ทีนี้ใจของเรา มันไม่อยู่ในลมน่ะ มันไม่ตั้งอยู่ในลม มันทะเลถลายไปไหนก็ไม่รู้ ถ้าใจอยู่ในพุทโธ ลมเป็นหนึ่ง เป็นเอกัคคตารมณ์นะ เย็นสบาย เป็นสุข นี่ตัวพระธรรมก็คือ ทาน ศีล ภาวนา ศีลสมาธิปัญญา ใจอยู่ศีล อยู่ในธรรม ใจมั่นอยู่ในสมาธิ ก็อยู่ในธรรม ใจมีปัญญา ละสิ่งที่ไม่ดีในหัวใจของเรา มีปัญญารู้เท่าทันกิเลส คือความโลภมันเกิดขึ้น ความโกรธมันเกิดขึ้น ก็รู้จักดับมัน รู้จักละมัน รู้จักปล่อย รู้จักวาง ก็เรียกว่า มันละ มันอาศัยความอดทน เมื่อสิ่งใดที่มันไม่ดีละก็ มีปัญญาหรือมีสัญญามักข่มมันไว้ ข่มมันไว้ ข่มมันได้ อดทนเอา ข่มมันไว้ด้วย ไม่ให้มันไป มันโกรธขึ้นมาก็อดเอา ทนเอา โกรธก็ให้โกรธอยู่ในหัวใจ ไม่ให้ไปฆ่าไปตี ไปด่าว่าร้ายคนอื่น โกรธอยู่ในหัวใจของเราคนเดียว มันเป็นทุกข์อยู่คนเดียว เดี๋ยวก็ดับ นี่เพิ่นว่า คือมันมีปัญญา มีสติ มีสมาธิ มีปัญญา รู้ทันกิเลสเกิดขึ้น ความโลภเกิดขึ้นก็รู้ ความโกรธเกิดขึ้นก็รู้ ความหลงเกิดขึ้นก็รู้ รู้แล้วก็รู้ ก็ละด้วย อันนี้เพิ่นว่า แปลว่าผู้มีกุศลธรรมา ผู้สวดกุศลธรรมา กุศลธรรมาแปลว่า มีปัญญา ผู้มีปัญญานั่นล่ะ ละความโลภ ความโกรธ ความหลง ให้เบาบางห่างออกไปจากใจได้ ผู้มีปัญญานั้น ให้ทานได้ ผู้มีปัญญารักษาศีลได้ ผู้มีปัญญาน่ะ สร้างบุญสร้างกุศล ไหว้พระสวดมนต์ นั่งสมาธิภาวนา ใจสงบตั้งมั่น เป็นสมาธิได้ ให้รู้อยู่เสมอว่า ในอิริยาบถทั้งสี่นั้น เราทำอะไรบ้าง อันนี้ก็เรียกว่า เป็นผู้มีสติสัมปชัญญะ เป็นผู้ไม่ประมาท ถามจิตของตนดูว่า เวลานี้ เราทำอะไรอยู่ เราตั้งใจทำอะไร ก็ถามจิตใจของเรา ใครเป็นผู้ถาม ก็เอาสตินั่นแหละ เป็นผู้ถาม เมื่อจิตมันตอบว่า เวลานี้ จิตมันยังไม่อยู่ ยังขึ้นไปถึงอารมณ์ส่วนภายนอกอยู่ เป็นส่วนมาก เมื่อนึกได้อย่างนี้ โอปนยิโก น้อมเข้ามาในตัวตนของเรา ในขณะที่เราจะหลับจะนอน เราก็ไหว้พระสวดมนต์ เท่าที่เราจำได้ แล้วก็ตั้งใจระลึกนึกถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ นั่งกำหนดดูที่ลมหายใจเข้าออก มนุษย์เราโดยส่วนมาก อายุไม่ถึง100 ปี อย่างมากก็70 80 90 ปีเศษๆ ก็จะต้องจากโลกนี้ไปแล้ว เราถามตัวของเราดูว่า คุณงามความดีนั้น มีพอแล้วหรือยัง ในการที่เราปฏิบัติขัดเกลาจิตใจของเรานั้น ถือว่าเป็นบุญ เป็นกุศล อันจะนำจิตใจของตน ให้พ้นจากกองทุกข์ ชาติปัจจุบันนี้ เราเกิดมาดี ได้พบพระพุทธศาสนา คือคำสอนของพระพุทธเจ้า พระองค์ให้ละชั่ว ประพฤติดี ทำจิตใจให้สะอาด ผ่องใส เมื่อทำได้เช่นนี้ เชื่อว่าเป็นศาสนทายาท พระพุทธเจ้านั้น เป็นมหากรุณาธิคุณ พระองค์มีเมตตา ปรารถนาหรือสัตว์ขนสัตว์ ให้พ้นทุกภัยในวัฏสงสาร หากถ้าพระองค์สวดให้ไปสวรรค์นิพพานได้ มันก็ไม่มีปัญหา แต่มันไม่ได้ สวดให้ไม่ได้ เราต้องสวดเอาเอง เนี่ย เราสวดเอาเอง สวดเอาใครเอามันนะ ใครมันสวด มันก็มันได้ ก็อย่างว่า มันหามันได้ เพิ่นว่า มันหาก็มันได้ มันได้ก็มันรวย เพิ่นว่า มันหาก็มันได้ มันได้ก็มันรวย อันนี้ถ้าทางไม่ดีก็ทั้ง มันเจ็บมันไข้ มันก็ใกล้ความตายทุกวันละ มันเจ็บมันไข้ ใกล้ความตายทุกวัน เรียกว่า มันเจ็บมันไข้ก็ตายละ ไข้บ่อยๆ ก็เจอบ่อยๆ ก็ตายนั่นละ เพราะเหตุนั้น ในทางพุทธศาสนา ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หรือว่าในยุคนี้ ปัจจุบันนี้ ที่เราเกิดมาในยุคนี้แล้ว ก็มีโชคดีวาสนาดี มีลาภดี โชคดี วาสนาดี ดีอย่างไร คือดีกว่าเกิดมาได้พบปะธรรมะคำสอน ของพระพุทธเจ้า แล้วก็ได้มาพบปะครูบาอาจารย์ ผู้ที่ท่านชี้ช่องบอกทางให้ เป็นตัวนำ เป็นผู้ที่ชี้ช่องบอกทางว่า ศีลเป็นอย่างนี้ ธรรมเป็นอย่างนี้ ภาวนาเป็นอย่างนี้ แล้วเราก็ได้มีความเชื่อ ความเลื่อมใส ปฏิบัติตามด้วย นี่ชื่อว่า มีโชคดี ลาภดี วาสนาดี ถ้าเราไม่มีโชควาสนาดี ก็ไม่รู้เรื่อง เพราะฉะนั้นจึงว่า ถ้าเกิดมาในยุคบางยุคนั้น บ่มีครูสอน เกิดมาเหมือนกัน แต่บ่มีผู้แนะนำ ผู้สอน ผู้ชี้ช่องบอกทางให้ ก็ไม่รู้เรื่อง ดันศีลอยู่นั่นแหละ ทุกสิ่งทุกอย่างก็เกิดขึ้นมาจากจิตทั้งนั้น ไม่ได้มาจากที่อื่น ฟังพระท่านเทศไป ใจมันก็ไปติดอยู่กับเสียงเทศ อันเป็นเหตุให้ใจไม่รวมลง เพราะฉะนั้น ในการที่พระท่านจะเทศ หรือจะพูดอย่างไรไปก็ตามที ตั้งสติกำหนดอยู่ที่ใจของเรานั่นเอง ส่วนหูก็เป็นว่าเพียงได้ฟังเสียง เสียงมันก็ส่งถึงใจ